สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับ เดี๋ยวจะพาตอนเช้าจะพาเอารถเสี่ยเต้ยครับ ไปลองระบบนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนครับจูนใหม่ครับ จูนใหม่แล้วก็เดินกระท่อมาใหม่เหมือนอย่างที่ FC ทราบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จูนแล้วก็เดินกระท่อมาใหม่ครับอ่ะเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องก่อน ก็จูนเสร็จเมื่อคืนก็ดึกครับ ก็เลยไม่ได้รีวิวให้พี่น้องดูครับ เดี๋ยวมาดูตอนเช้าเลยครับนะครับเนาะว่า มันจะวิ่งดีกว่าเดิมไหมหรืออาการเป็นยังไงบ้างก็นี่ครับเดี๋ยวมาลอง ฟังเสียงมาลองชมดูครับ จูนใหม่ครับจูนใหม่พี่น้อง ก็เห็นเสี่ยเต้ยว่าจะไปงาน meeting เหมือนกันนะครับวันนี้วันที่26ครับนี่ทีมงาน12ล้อของเราครับ ของเสี่ยท็อปก็นู่นครับเสร็จแล้วครับหันหัวขึ้นทิศตะวันตกครับเตรียมไปอำเภอบ้านกรวดแล้วครับตอนนี้ พี่น้อง ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับสำหรับอาการครับ ปกติดีครับพี่น้อง สวยงามครับสวยงาม แม่ แม่ แม่เอาไม้ออกกันนะ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปลองเลยนะพี่น้องนะ ไปเดี๋ยวไปดูกันเลยพี่น้อง หลังจากที่จูนเสร็จนะครับรถเสี่ยเต้ยเพิ่งจูนเสร็จใหม่ๆครับ เนี่ย เสียงดีนะครับ ไปของเสี่ยท็อปไปทางนู้นครับเพราะว่าของเสี่ยท็อปไม่ไปทางนั้นไม่เป็นไรครับแต่ของเสี่ยเต้ยต้องไปทางนี้ครับ จะได้ไกลๆหน่อย โอ้จูนใหม่นี่ มันนิ่มกว่าเดิมครับมันไม่จวดจ้าดเท่าไหร่ครับคือมันไปแบบนิ่มๆครับ อันเดิมมันเป็นสเต็ปซิ่งพี่น้องโอ้อันนั้นเบิ้ลตัดสารระเบิดเลยครับ โอ้วิ่งดีครับพี่น้อง โอเคครับรู้เรื่องครับไม่ต้องลองเยอะครับ ลองเยอะไม่ได้ครับเจ็บคอบื้อ ไปกลับอูครับ ผมขับแค่นี้ผมก็รู้แล้วครับว่ามันขับดีกว่าเดิมครับ วิ่งดีนะพี่น้องนะถือว่าโอ้ สุดยอดเลยทีเดียว ไม่ใช่ธรรมดาครับโอ้ แจ๋วมากครับ โอ้เสียงมันดีมากครับพี่น้อง ว้าวว้าวโดดโดด สุดจัดครับสุดจัด อ่ะเดี๋ยวเก็บครับคันนี้เก็บทีละคันละคันเนาะพี่น้องเนาะ แจ๋วพี่น้อง อ่ะ โอเคครับ ครับก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีเหมือนกันนะครับรถเสี่ยเต้ย ถือว่า รอบนี้ผมมาน่าจะโอเคนะครับ แต่ถ้าขาดอีกนี่คือผมดูแล้วครับจาก อาการที่ว่าเทอร์โบขาดนี่มันไม่ได้เป็นกับเครื่องเป็นกับอะไรหรอกครับมันเป็นกับเทอร์โบครับเพราะว่าผม ลองไล่ดูแล้วครับ เทอร์โบมัน มีปัญหาครับเทอร์โบแบบว่ามันไม่ balance กันกับเครื่องยนต์ครับแบบ คือเครื่องยนต์แล้วก็ reset remap มาครับแล้วก็โบบางทีมันก็ทำงานหนักไปอะไรอย่างนี้ครับ ก็เลยหาที่มันพอดีกัน ตอนนี้ก็ คิดว่าลูกนี้น่าจะใกล้เคียงครับแต่มันมีลูกที่ดีกว่านี้อยู่ครับแต่ตอนเราไปซื้อมันไม่มีครับพี่น้องไม่ใช่ว่าผม ไม่รู้นะครับผมก็พอรู้อยู่แต่ว่ามันไม่มีครับ ก็เลยได้จำเป็นเอาลูกนี้มาครับ แต่ก็คิดว่าไม่มี อะไรน่าเป็นห่วงนะสำหรับ อาการนี้ ไป ไหนหอดโรงเรียนด้วยหล่ะเด้อ ถือว่า แต่สำหรับผมนะผมว่าลูกนี้ จบครับ ถ้าคนขับไม่โหดมากครับแต่เต้ยมันชอบขับโหดครับ มันอัดเต็มที่เลยครับ ขับแรงครับ ส่วนสำหรับที่ว่าจูนเมื่อคืนนี้ก็พอดีครับพี่น้องกำลังก็เหลือๆใช้งานได้เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวไว้เจอกันงานบุญวันนี้นะครับที่26ครับ รถเสี่ยเต้ยก็รถเสี่ยเต้ยรถเสี่ยท็อปก็ไปครับแต่ S700 เราไม่รู้ว่าจะ ไปหรือไม่ไปครับเพราะว่า ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาอะไรไปครับไม่มีหินมีปูนมีทรายกับเขาครับ ไม่แน่ก็อาจจะไป ร่วมด้วยช่วยทำบุญครับ อาจจะขับรถกระบะหรือรถมอเตอร์ไซค์ไปนะครับเนาะเพราะว่า ออกงานบุญบ่อยครับช่วงนี้ไม่ไหวพี่น้อง ก็เลยว่าเดี๋ยวจะเอารถกระบะไปครับ เอาเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะไปเตรียมตัวครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ